หลักคำสอนและพันธสัญญาภาค 137 นิมิตที่ประทานแก่โจเซฟ สมิธศาสดาพยากรณ์ ในพระวิหารที่เคิร์ตแลนด์ รัฐโอไฮโอ วันที่ 21 มกราคม คริสต์ศักราช 1836 เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการปฏิบัติศาสนพิธีเอนดาวเมนต์เท่าที่ได้รับการเปิดเผยมา ข้อ 1 ถึง 6 ท่านศาสดาพยากรณ์มองเห็นอัลวินพี่ชายท่านในอาณาจักรซีเลสเชียล ข้อ 7 ถึง 9 หลักคำสอนเกี่ยวกับความรอดของคนตายได้รับการเปิดเผย ข้อ 10 เด็กทุกคนรอดในอาณาจักรซีเลสเชียล ฟ้าสวรรค์เปิดต่อเรา และข้าพเจ้าเห็นอาณาจักรซีเลสเชียลของพระผู้เป็นเจ้า และรัศมีภาพของที่นั่น จะอยู่ในร่างกายหรือนอกร่างกาย ข้าพเจ้าบอกไม่ได้ ข้าพเจ้าเห็นความงามอันล้ำเลิศของประตู ซึ่งโดยทางนั้นทายาทของอาณาจักรนั้นจะเข้าไป ซึ่งเหมือนกับเปลวไฟอันมีสัณฐานเป็นวงแหวน พระราชบัลลังก์อันเจิดจ้าของพระผู้เป็นเจ้าเช่นกัน ซึ่งบนนั้นพระบิดาและพระบุตรประทับอยู่ ข้าพเจ้าเห็นบรรดาถนนอันสวยงามของอาณาจักรนั้น ซึ่งมีลักษณะลาดด้วยทอง ข้าพเจ้าเห็นท่านบิดาอาดัม และอับราฮัม และบิดาข้าพเจ้า และมารดาข้าพเจ้า พี่ชายข้าพเจ้าอาวิน ที่หลับไหลไปนานแล้ว และพิศวงถึงการที่เขาได้รับมรดกในอาณาจักรนั้น โดยเห็นว่าเขาจากชีวิตนี้ไปก่อนพระเจ้าทรงลงพระหัตถ์ของพระองค์รวมอิสราเอลเป็นครั้งที่สอง และยังมิได้รับบัพติศมาเพื่อการปลดบาป สุรเสียงของพระเจ้ามาถึงข้าพเจ้าดังนี้ โดยตรัสว่า คนทั้งปวงที่ตายโดยปราศจากความรู้ถึงพระกิตติคุณนี้ ผู้ที่จะรับไว้ หากเขาได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อไป จะเป็นทายาทของอาณาจักรซีเลสเชียลของพระผู้เป็นเจ้า คนทั้งปวงที่จะตายนับจากนี้ไป โดยปราศจากความรู้ถึงสิ่งนี้เช่นเดียวกัน ผู้ที่จะรับไว้ด้วยสุดใจของพวกเขา จะเป็นทายาทของอาณาจักรนั้น เพราะเราพระเจ้าจะพิพากษามนุษย์ทั้งปวงตามงานของพวกเขา ตามความปรารถนาของใจพวกเขา และข้าพเจ้ามองเห็นด้วยว่า เด็กทุกคนผู้ที่ตายก่อนถึงวัยที่รับผิดชอบได้ ล้วนรอดในอาณาจักรซีเลสเชียลแห่งสวรรค์